โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผม ก็วันนี้นะครับผมก็จะมา รีวิว ไม่ใช่เชิงว่าห้องนะครับ เชิงว่าเป็นแบบที่ อัดคลิปของผมแล้วกันนะครับผมเพราะว่าเตียงผมก็อยู่ข้างหลังนี่เองนะครับนี่เตียงผมจะอยู่ตรงนี้ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้เอ้ยมันขึ้นลงมาทำไมล่ะ ห้องจะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นพัดลมเป่าตรงนี้ นะครับ
Okay.
ห้องผมไม่มีเป็นห้องนะ นี่ที่ไม่ใช่เป็นห้องก็คือมันจะเป็นอย่างนี้ครับ ตรงนี้เป็น ห้อง ส่วนห้องกลางนะครับ ตรงนี้เป็นห้องน้ำ อยู่ติดห้องน้ำมาก แล้วก็ นะครับ ตรงนี้เป็นหลังบ้านนะครับผม แล้วเดินมาเลี้ยวขวาเนี่ยจะเป็น ที่อัดคลิปของผมนะครับ ก็จะเป็นผมตกแต่งแบบ ให้แบบดูแบบเป็นแบบ เหมือนที่อัดเสียงอะครับทุกคนเข้าใจไหม เหมือนอัดเสียงอะครับนี่ ห้องน่าจะประมาณนี้นะครับก็จะมีไฟเรนโบว์เดี๋ยวอัปเดตเดี๋ยวผมอัปเดตใหม่แบบ ยิ่งดีกว่านี้นะครับก็จะเป็นไฟอลังการกว่านี้เดี๋ยวผมไปหาซื้อไฟ พวก RGB นะครับที่เขาเอาติดตามใต้โต๊ะครับทุกคน เอาไว้สำหรับตกแต่งบ้านนะครับตกแต่งห้อง นั่นแหละนะครับก็ขอนั่งสักแป๊บหนึ่งนะครับเหนื่อย
นะครับเหนื่อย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 
เรามารีวิวอะไรก่อนดีนะครับผมขอรีวิวตรงแผงไข่นี่ก่อนเลยแล้วกันนะครับอันนี้เพิ่งไลฟ์ไปนะครับไลฟ์สดนะครับผมไลฟ์สด สอนไลฟ์สดเงาๆครับทุกคนที่ผมตั้งชื่อไลฟ์ว่าเงาๆนะครับ งบนี้น่าจะประมาณ100 บาทนะครับหรือเปล่าแพงเท่าไหร่ไม่รู้แต่อันนี้ผมเลี้ยงไก่พันธุ์ไงแม่ผมเลี้ยงไก่พันธุ์ตาผมเลี้ยงไก่พันธุ์นะครับเอาไก่พันธุ์มาลงที่บ้านนะครับแล้วก็เอาไข่ไปแบบไปขายบ้างเอาให้ ฟรีบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ได้แผงไข่มาฟรีนะครับก็ถือว่าดีกันเสียงได้ไหมก็ผมว่ากันเสียงได้ดียิ่งขึ้นนะ กันเสียงได้ดีอยู่นะได้นิดเดียวนิดนึงถ้าเกิดอยากให้ดีก็ให้มีกำแพงอ่ะนิดนึงแล้วก็ใส่โฟมอัดเสียงทุกคนเคยเห็นไหมที่มันเป็นเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะคน ประมาณนี้ครับ มันจะเป็นรูปมันจะเป็นทรงเหมือนแบบโฟมนะครับสีดำ นะครับ โอเคนะครับ เปิดไฟเรียบร้อยก็จะประมาณนี้นี่ครับแสบตามากร้อนก็ร้อน พอดีผมเปิดพัดลมใส่โทรศัพท์ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวไมค์มันเข้า เดี๋ยวพัดลมอ่ะ เดี๋ยวไมค์อะไรล่ะ เดี๋ยวลมมันเข้านะครับ ลมมันเข้าไมค์เดี๋ยวไมค์เข้าลมอะไรวะเนี่ย พูดอะไรของผมวะ โอเค นี่ครับ มาส่วนของ อะไรก่อน เรื่องไมค์ก่อนแล้วกัน ผมเริ่มจากข้างล่างนี้ก่อนเลยนะครับ เริ่มจากบนไปล่าง โอเค มาข้างหลังนี้ก็มีนะ ผมจะไปอย่างรวดเร็วเลยแล้วกันนะครับ อันนี้คือ นี่ อันนี้คือ นี่ผมจะนำเสนอ เมนบอร์ดครับผม นี่คือเมนบอร์ดของ Intel นะครับ ของ Intel เป็นเมนบอร์ดของ Intel นะครับ CPU Intel นั่นแหละนะครับ นี่ ก็จะประมาณนี้ นะครับ โคตรเก่าผมบอกเลย คือเป็นเครื่องของคอมเก่าพ่อผมนะครับ ผมก็เลยเสียดายก็เลยมาเก็บไว้ตรงนี้นะครับ นี่ผมเก็บไว้ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็คืออะไรก็คือเมาส์ครับ เมาส์ผมมีเยอะมาก แต่มันพังไปแล้วนะครับ เก็บไว้ทำไมก็ไม่รู้นะครับ นี่คือหูฟังครับ หูฟังที่พังไปแล้วนะครับ ซื้อมาไม่กี่วันพัง อันนี้คืออะไร อันนี้คือ ซีดีนะครับ สามารถใช้งานได้อยู่ ไม่ใช่พังนะ ใช้งานได้แต่ผมไม่ใช้นะครับ ไม่มีสายต่อนั่นเองนะครับ โอเค มาส่วนต่อไปครับ นี่คือหนูครับผม เล่นมุกอะไรของกูเนี่ย โอเคครับ นี่ก็คือคีย์บอร์ดนะครับ รุ่นนับโบส่วนมากจะเป็นนับโบนะ ผมใช้นับโบนะครับผม อันนี้คือ heatsink ครับ นี่คือ heatsink แต่ข้างในนี้มีแต่ ตรง heatsink แต่ไม่มีพัดลม พัดลมอยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้ครับ นี่อยู่ตรงเครื่องคอม แต่เดี๋ยวผมพาไปรีวิวอีกเรื่องนึงนะครับ กล่องข้างในคืออะไร กล่องข้างในคือไมค์ครับ นี่คือไมค์ของผมนะครับ ผมใช้ไมค์ของตัวนี้แต่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอ้โห โอ้โห มาส่วนตรงคอมกันบ้างเลยด้วยกันนะครับ ส่วนตรงคอมเนี่ยก็จะมีน้ำ หนึ่งถ้วยหนึ่งถ้วยหนึ่งถ้วย
ถ้วย
เอ้ยหนึ่งแก้ว นี่จะเป็นคีย์บอร์ดนะครับ สามารถปรับไฟได้ ทั้งหมด9ระดับนะครับ9ฟังก์ชัน คือกด FN แล้วก็1นะครับ1ก็คือธรรมดาคือไฟแบบกระพริบ เลื่อนทีละสีไม่ใช่สิ คือมันเลื่อนไปแบบวุบวับวุบวับนะครับ โอเค ต่อไปครับเมาส์ครับผม เรื่องของเมาส์เนี่ย ผมใช้ของนับโบครับ นี่เพิ่งซื้อมาใหม่เลยครับทุกคน เพิ่งซื้อมาราคาอยู่ที่200 บาท นะครับ200 บาท ตอนแรกผมสั่งเป็นตัวอันนี้ครับNM เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะ NM 9 90 90M ผมสั่งตัวนี้มาแต่ทางร้านเขาโทรมาหาผมว่าลูกค้าครับตอนนี้ เมาส์ที่สั่งไปมันหมดครับ ขอเป็นตัว NM 89 ได้ไหมแต่เขาไปถามนะว่าสีอะไรเขาสั่งมาให้ผมสีขาวครับนี่ ผมก็เลยแปลงให้เป็นสีดำเลยครับเพราะว่าสีขาวหนึ่งสีขาวเนี่ยผมไม่ชอบเพราะอะไรนะครับอันนี้ส่วนตัวผมนะความคิดส่วนตัวผมนะ สีขาวผมใช้ไปใช้มามันรู้สึก ความสัมผัสของสีดำมันจะด้านกว่าสีขาวครับทุกคน สาย PVP สาย PVP เนี่ยคือไม่ชอบเลยผมบอกเลยสาย PVP แบบพวก Minecraft พวกแบบชอบรูดเมาส์ทุกคนอย่างเงี้ยพวกแบบเอาเมาส์รูดอย่างเงี้ยจะไม่ชอบนะครับเพราะว่าเมาส์ พื้นผิวของพื้นสัมผัสของสีขาวอ่ะมันจะลื่นครับถ้าเกิดผมไม่ติดอย่างเงี้ย เวลาผมเล่นไปสักพักนึงเหงื่อออกจากมือแล้ว เพราะคนผมเนี่ยเป็นคนที่มือมันจะออกชอบออกเหงื่อจะออกทุย เหงื่อมันจะออกชอบออกที่มือครับก็จะประมาณนี้นะครับผมก็เลยเอา สีดำเนี่ยเอา เทปสีดำเนี่ยมาใส่นะครับผมเนี่ย เอามาแปะเป็นสีดำก็ถือว่าดูดีนะฮะก็ถือว่าใช้งานได้กดปกได้ปกตินะครับ ต่อไปครับลำโพง รุ่นลำโพงเนี่ยผมจะใช้เป็น นับโบเหมือนกันนะครับผมตัวนี้ใช้มาประมาณโอ้โหเกือบปีแล้วนะ เป็นเกือบปีแล้วตัวเนี้ยนะครับคีย์บอร์ดเนี่ยผมใช้ตัวของ Signo ครับใครที่ดูคลิปก่อนๆผมเนี่ยจะเห็นว่าผมใช้เป็น Signo นะครับผมเป็นคีย์บอร์ด Signo ตัวนั้นนะผมใช้มาเป็นปีเลยครับจริงตัวนี้เปลี่ยนไปแล้วคือมีปัญหาตรงนี้เว้ยตรงเนี้ยมันจะหลวมทุกคน แล้วทำให้สายอ่ะมันไม่คีย์บอร์ดมันไม่ค่อยจะติดแล้วทีนี้ผมโคตรหัวร้อนเลยเว้ย
No.
เรื่องของทุบเว้ยทุบแม่งเลยครับ ซื้อใหม่ตัดสินใจไปซื้อใหม่เลยนะครับตอนนี้ราคาอยู่อันนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ400ต่อไปครับเรื่องของจอครับจอเนี่ยผมจะใช้เป็น LG นะครับผม LG 75 Hz นะครับอันนี้จอที่2ผมใช้2จอนะครับทุกคน ผมไว้สำหรับอันนี้และสำหรับอ่านแชทนะครับผมอันนี้ไว้สำหรับอ่านแชทอันนี้ไว้สำหรับ ไม่ใช่อันนี้ไว้สำหรับเล่นเกมพูดผิดอันนี้ไว้สำหรับอ่านแชทนะครับ ที่ทุกคนเห็นว่าพี่ทำไมพี่อ่านแชทไวจังอะไรประมาณนี้ผมอ่านตรงนี้แหละฮะอ่านหน้าจอนี้นะครับแล้วอันรูปเนี้ยไม่ต้องสนใจมันครับผมเพิ่งทำเลยนะอันเนี้ยปกใหม่ผมนะเนี่ย เนี่ยผมทำเองเลยนะครับทุกคน นะ เรามาดูส่วนของหูฟังกันก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไปที่คอมแล้วกันนะครับหูฟังผมใช้เป็นของ iPhone ครับ ไม่ใช่ว่าทำไมพี่ไม่ใช้พี่มีหูฟังอยู่ฟังรุ่น นับโวอย่างดีทำไมพี่ใช้เป็นครอบหูอย่างดี อย่างเท่มีไฟ RGB คือ ส่วนตัวผมนะ แต่ก่อนผมจะใช้เป็นหูฟังครอบหูครับ ผมใช้มาหลายรุ่นแล้ว มีบางรุ่นก็ มันเจ็บหูบ้าง ใช้ไปมันใช้มาเจ็บหูมากครับ แล้วเวลาแบบใช้ไปนานๆอ่ะ มันจะเจ็บหูแล้วปวดหูนะ แล้วเวลาเล่นตอนเช้าเนี่ย มันจะรู้สึกเหงื่อออกจากหูครับ เหงื่อจะออก เพราะมันร้อนครับ มันร้อนมันอบนะครับ แล้วนี้ผมก็เลยมาเปลี่ยนใช้มาเปลี่ยน เห็นพี่เอกฮาร์ล็อกเกอร์ครับเขาใช้ครับ
ให้ถูกจริงๆอ่ะต้องเหน็บหูฟัง
มัน
iPhone
ผมก็เลย ใช้ดูนะครับว่าก็คือดีนะ เสียงดังขึ้นดีเล่นเกมก็ว่าดูดีเลยนะครับ แต่
Okay.
เสียงหนึ่งก็คือต้องเบาเสียงลงแบบเยอะมากนะครับ เห็น stream ผมไหมผม stream ทุกวันผมจะลดเสียงเพลงอ่ะเบามากที่ผมลดเบานั่นขนาดนั้นนะเพราะว่าถ้าเกิดดังกว่านั้นนะมันจะดังแบบหูฟังผมดังมากนะครับผม ลองไปใช้ดูนะลองไปใช้กับหูฟังแบบรุ่นแบบ 7.1 อะไรประมาณนี้ถ้าเกิด 7.1 มันจะหลอนเสียงมันจะหลอนมาก ก็มาดูส่วนของไมค์บ้างครับไมค์ผมเป็นไมค์ไม่ใช่ไมค์คอนเดนเซอร์นะก็เป็นไมค์คอนเดนเซอร์แบบมินินะทุกคน คิดภาพแบบเป็นแบบไม่ใช่แบบเหมือนของแบบพี่เอฮาร์ล็อกเกอร์นะที่เคยผมไปดูของพี่เอฮาร์ล็อกเกอร์เนี่ยเขาจะใช้เป็นรุ่น Blue Yeti นะครับแล้วก็จะมีตรง volume ตรงนี้ แล้วเขาจะมีตัวไอเดี๋ยวผมขึ้นเรื่องให้ดูครับผมกำลังสั่งอยู่ตัวนี้ มาส่วนของ แผ่นรองเมาส์กันก่อนนะครับผมมันนี่จะเป็นของคอมใช่ไหมล่ะอย่าพึ่งนี่ครับผม ของ เมาส์ก็ไปแล้วแผ่นรองเมาส์บ้าง แผ่นรองเมาส์ก็ราคาอยู่ที่ราคาถูกครับ40 บาทใช้ดีมากนะครับใช้ดีแล้วก็บางนิดนึงแต่ก็ถือว่าคุ้มราคาครับผมเป็นรูปลายแผนที่ ก็ถือว่าในการรูดเมาส์น่ะพื้นที่เนี่ยโอ้โหสะบัดเมาส์ดูดิ ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดผมบอกเลยดูหน้า Windows พี่ทำไมคอมพี่กากจังครับก็ ดูตามสเปคตรงด้านหน้าตรงนี้เลยนะครับผมสเปคผมจะขึ้นไปตรงแถบด้านซ้ายบนตรงข้างๆซ้ายนี่เลยนะครับผมว่าสเปคอะไรบ้างนะครับ ก็สเปคจะเป็น FX นะครับ CPU นะครับ FX 4130 นะครับ4 core 4 thread 3.8 GHz นะครับผมแล้วก็Heatsink จะเป็นของ AMD นะครับเป็นของ AMD อยู่แล้วนะครับแรมนะครับแรมผมใช้แต่ก่อนผมใช้4 กิกแล้วผมอัพมาเป็น2 กิกนะครับเป็น6 กิกตอนนี้เป็น6 กิกแล้วนะครับผมใช้แรมเป็น6 กิกอนาคตไม่ใช่อนาคตหรอกเดือนหน้าจะเปลี่ยนเป็น2จะเป็น4 กิกแล้วนะครับผมตอนนี้ผมจะใช้เป็น8 กิกนะครับเพื่อให้เปิดแบบโปรแกรมได้เยอะขึ้นกว่านี้นะครับสำหรับคนตัดต่อนะวันนี้จบคลิปไปแล้วครับผมโห20 นาทีจะครึ่งแล้วนะครับผมก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยครับผมวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ